Welcome back.
ต้อนรับกลับมาค่ะ
This is Michael and Virina.
ไมเคิลกับวีรีน่านะคะ
And we're discussing with you about becoming a children of the real living God.
และเราก็ได้พูดถึงเรื่องของการเข้ามาเป็นลูกหลานของพระเจ้า พระเจ้าที่แท้จริง
And it's true, there is only one true living God.
แล้วเราก็ใช้คำว่าไม่ใช่แค่ว่าพระเจ้าที่แท้จริง แต่เป็นพระเจ้าที่แท้จริงและยังมีชีวิตอยู่ คือไม่ได้ตายไป
And he speaks to us all the time.
และพระองค์ก็ได้พูดคุยกับเราตลอดเวลา
But the question is, are you listening?
แต่ข้อสำคัญก็คือว่าพวกเราฟังกันหรือเปล่า
Today, we're going to look into chapter 5 of the book of John.
วันนี้เราจะมาดูกันในหนังสือยอห์นบทที่5
And very often when people read this first verse, they just glance by it and they don't really think about what it means.
ส่วนมากผู้คนจะอ่านแล้วก็ผ่านไปโดยที่ไม่ได้เห็นความหมายที่ลึกล้ำนั้น
And the first verse is about Jesus going to Jerusalem.
ในข้อความแรกได้บอกว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จไปที่กรุงเยรูซาเล็ม
And why is he going?
ทำไมพระองค์ถึงไป
Because he's obeying the Jewish customs of celebrating the feasts.
เพราะว่าคือในเหตุการณ์ในบทที่5เนี่ย พระองค์เสด็จไปเพื่อเหตุการณ์นี้ก็คือพระองค์เชื่อฟังคือเคารพนับถือเทศกาลของชาวยิว
So the Jews had these scheduled feasts.
เพราะในขณะนั้นเนี่ยในมันเป็นตลาดเขาเรียกว่าอะไรนะปฏิทินเนาะมันมีวันกำหนดที่เขาเรียกว่าเป็นงานเฉลิมฉลอง
Did they make up these feasts?
เขาสร้างมันขึ้นมาเองหรือเปล่า
No, they did not. They were given these feasts by God himself.
เปล่าเขาไม่ได้เอาทำให้มันขึ้นมาเองแต่ว่ามันถูกสร้างขึ้นด้วยพระเจ้าของเรา
Now, when we think of the word feast, we think of partying, having holiday, having a good time.
เวลาที่เราพูดถึงงานเฉลิมฉลองส่วนมากเราจะคิดถึงงานปาร์ตี้สังสรรค์เนาะที่มีการกินดื่มแล้วก็entertain กัน
Now, there might be an element of truth to that, yes, but that is not the intention, primary intention that God had for implementing these feasts.
มันก็คือใช่เพราะว่าเวลาที่เราเรียกงานเฉลิมฉลองเนี่ยมันก็จะต้องมีการมาร่วมกันรับประทานอาหารดื่มอะไรกันแต่ว่ามันมีความมันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรมันมีความหมายที่ จำกัดอยู่ในนั้น
In fact, in the Jewish language, the Hebrew language, the word feast actually means God's appointed times.
เพราะในคำว่า feast ในภาษาของฮิบรูในภาษาของเยรูซาเล็มอิสราเอลเองเนี่ยก็คือคำว่า feast ก็คือพระเจ้าจัดสรรให้คือมีการกำหนดจัดสรรให้
And even in ancient traditions, it was traditional to actually go to Jerusalem.
และในการกำหนดบทบาทของกำหนดการสังสรรค์นั้นมันก็จะมีอยู่ในปฏิทินที่แบบคือมันเป็นกฎระเบียบเนาะให้ทุกคนเนี่ยให้ไปร่วมกันที่กรุงเยรูซาเล็ม
Is specifically, not just Jerusalem, but specifically to the temple. And there is only one temple that is in Jerusalem.
ก็คือว่าไม่ได้บอกว่าให้ไปกรุงเยรูซาเล็มเฉยๆแต่ให้ไปที่วิหารซึ่งมีอยู่วิหารเดียวเท่านั้นที่พูดถึงนี้
Now, sidebar, I want to get a little bit off topic.
ขอแยกออกมาอธิบายก็คือว่าเรื่องราวที่เดินทางไปด้วยกัน
Right now, the Jewish people don't have a temple.
ในขณะนี้ก็คือว่าที่กรุงอิสราเอลเนี่ยกรุงที่เยรูซาเล็มเนี่ยไม่มีวิหารนั้นแล้ว
What I believe and what many Bible scholars believe
เราเชื่ออย่างที่ผู้ที่ศึกษาไบเบิลพระคัมภีร์ไบเบิลเชื่อ
that some way, somehow, that the Jews are going to rebuild their temple.
ก็คือไม่ว่าเมื่อไหร่อย่างไรก็ตามชาวอิสราเอลจะสร้างวิหารนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาใหม่
Because it's so integral to their religion.
เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของศาสนายิว
And I believe personally, just my opinion, that it'll happen in my lifetime.
และเราก็เชื่ออันนี้เป็นความเห็นของเราเนาะไม่ได้เป็นคำทำนายความเห็นของเราส่วนตัวแล้วเนี่ยเราเชื่อจริงๆว่ามันจะเกิดขึ้นไม่นานก่อนที่เราจะเสียชีวิตไปด้วยซ้ำก็คือรุ่นของเรา
So why do Christians care about a Jewish temple?
ทำไมแล้วคริสเตียนไปเกี่ยวอะไรด้วยกับวิหารของชาวยิว
Well, that's a good question, and it's a very complicated answer. But so much of the Bible prophecies depend on there being a temple in Jerusalem.
มันเป็นคำถามที่ดีเนาะแต่มันก็จะมีคำตอบที่ค่อนข้างซับซ้อนซึ่งจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับทุกอย่างสอดคล้องกันในพระคัมภีร์ไบเบิลซึ่งเขาเรียก rely on ก็คือว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับการสร้างพระวิหารใหม่ด้วย
Now let's get back to the Jewish feasts.
ย้อนกลับมาในคำสอนในพระคัมภีร์
The ones that God implemented back in Leviticus chapter 23. We don't need to know that right now.
ใน คำนี้ที่คำว่างานเฉลิมฉลอง feast ที่พระเจ้ากำหนด ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์นี้ มาตั้งแต่หนังสือคือจะไปดูได้ที่หนังสือเลวิติกัส เลอะไรนะเลลาวิติหรือเปล่าในภาษาไทย แต่ตอนนี้เรายังไม่จำเป็นต้องไปดู แต่เราบอกไว้ว่ามันเขียนไว้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วว่ามีกฎระเบียบของ feast นี้คืองานเฉลิมฉลองนี้
Now, the Jewish people have some additional holidays in addition to the feast, but I'm just talking about the ones that are referred to as the feasts.
คือในปฏิทินเขาก็จะมีหลายงานเฉลิมฉลองมากมากมายเลย แต่อันนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยเราจะพูดถึงข้อกำหนดตรงนี้
Now, it just so happens that there's precisely 7 feasts.
ซึ่ง ใน งานเฉลิมฉลองที่สำคัญจริงๆในปฏิทินของยิวเนี่ย มันเจ็ดเทศกาลเนาะซึ่งมันก็อย่างที่เราเห็นกันว่าตัวเลข7เกิดขึ้นเสมอก็คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญเลยที่มีเรื่อง7เทศกาลเกิดขึ้น
And isn't that interesting?
เนาะมันดูแล้วแบบมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ
Because 7 is the number that identifies God, and that number 7 recurs over and over again throughout the Bible.
ก็คือว่าตัวเลข7อันนี้อย่าให้เราติดงมงายกับเรื่องการดูตัวเลขนะไม่เกี่ยวกันแต่ในลักษณะนี้ของหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลและคำที่พระเจ้าบอกตัวเลข7จะเป็นสัญลักษณ์ของการที่พระเจ้ากำหนดการต่างๆอย่างที่เราเห็น7วันในต่ออาทิตย์เห็นไหมว่ามันจะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้น ตัวนี้ก็จะเกิดในลักษณะตัวเลข7เหมือนกันก็คือพระเจ้าได้กำหนดอะไรไว้
Now, the feasts, what they mean,
แล้วตัว งานเฉลิมฉลองตัวนี้หมายถึงอะไร
they're just not random events.
มันไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนสังสรรค์กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ทุกคนก็สังสรรค์ไปอย่างนั้น
They are a sign to the Jews and to the world.
แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายสำหรับชาวยิวและก็โลกใบนี้ด้วยหมายถึงมนุษยชาติ
They are a sign from God, and they're a prophecy from God.
มันเป็นสัญลักษณ์จากพระเจ้าแล้วมันจะเป็นคำทำนายจากพระเจ้าด้วยคือให้คำทำนายในลักษณะของการกำหนดเฉลิมฉลอง
Again, just another way that God speaks to us even today.
เราก็จะเห็นว่านี่แหละก็เป็นลักษณะที่พระเจ้าพยายามจะพูดคุยกับเราสื่อสารกับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไร
So can we hear what God is saying to us about these feasts?
แต่เราสามารถจะได้ยินพระองค์ไหม ได้ยินการสื่อสารนั้นไหม โดยเฉพาะจากงานเฉลิมฉลองนี้คือความหมายของมัน
Well, these feasts are revealing the Messiah, revealing Jesus, because the life of Jesus fulfills the feasts.
งานเฉลิมฉลองนี้เป็นการเปิดเผยพระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่และทุกอย่างเนี่ยเหมือนการเปิดเผยเนี่ยก็คือให้มันเขาเรียกว่าอะไร ให้เห็นคำทำนายที่บอกไว้ในพระคัมภีร์ล่วงหน้าคำเขียนก่อนล่วงหน้าเนี่ยเกิดขึ้นเป็นจริง
So let's go over them very quickly.
เราจะมาดูกัน
Now understand that I'm not very comfortable going through them quickly.
คือเราจริงๆแล้วเราไม่ชอบในลักษณะการสอนของเราเราไม่รู้สึกสะดวกสบายใจในการผ่านข้อพระคำโดยรวดเร็ว
It's worthy of a deeper study, which I recommend that you do.
เราขอแนะนำให้พวกเราไปเจาะลึกกัน
Okay, let's go through them. The first one
มาดูในแต่ละอันกัน
is called Passover.
เทศกาลแรกก็คือเทศกาล Passover จำได้ไหมที่เอาเลือดแกะไปป้ายประตู ก็คือคำว่า pass คือผ่าน over ผ่านไปคือเทศกาลผ่านไป เทศกาล Passover
So Passover is referring to the event that delivered the Hebrews from Egyptian bondage.
เทศกาลนี้เป็นการระลึกความทรงจำเมื่อพระองค์เอาชาวยิวชาวฮิบรูเนี่ยออกจากการเป็นทาสที่กรุงอียิปต์
So they had to kill an innocent lamb
เขาจะต้องมีการฆ่าลูกแกะที่บริสุทธิ์
and take that blood
แล้วก็เอาเลือดบริสุทธิ์ของแกะเนี่ย
and basically paint it over the doorposts of their front entry of their house.
ก็คือให้ไปป้ายที่ประตูทางเข้าบ้าน
And if they did that,
และถ้าเกิดเขาทำตาม
if the angel of death saw that blood,
เมื่อทูตสวรรค์แห่งความตายเห็นเลือด
he would pass over their house and death would not come to their household.
เขาก็จะผ่านไปโดยที่ไม่ได้ให้ความตายกับบ้านหลังนั้น ก็คือผ่านไป pass over
But on that particular night when the angel of death came,
แต่คืนนั้นน่ะที่ทูตสวรรค์แห่งความตายได้มาปรากฏ
the unbelievers who didn't do that,
ผู้ที่ไม่ได้เชื่อแล้วก็ไม่ได้ทำตาม
who didn't put their faith in the blood,
ก็คือไม่ได้เชื่อว่าเลือดนี้จะช่วยได้
they experienced death in their household.
เขาก็จะได้รับประสบการณ์ของความตายในบ้านของเขา
And that was the event that triggered the deliverance from from Egypt of the Hebrews.
และเหตุการณ์นั้นแหละทำให้การปลดปล่อยทาสได้เกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์หนึ่งจำได้ไหมที่มีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายเลยแต่เหตุการณ์หนึ่งเนี้ยได้ทำให้กษัตริย์ตัดสินใจปล่อยทาสไป
So you can clearly see the allegory in this.
ซึ่งเราคงจะเห็นนะความเป็นไปในแผนผังเนาะในรูปแบบนั้น
Jesus is the Lamb of God,
ก็คือพระเยซูคริสต์ของเราเป็นลูกแกะบริสุทธิ์ของพระเจ้า
whose innocent blood
ซึ่งเลือดที่บริสุทธิ์นั้น
was shed for our sins.
ก็ได้ถูกชโลมให้เราเพื่อความบาปของเรา
And if you put your faith in that blood,
และถ้าเราเชื่อศรัทธาในพระโลหิตนั้น
the angel of death will pass over you.
ก็คือทูตสวรรค์แห่งความตายก็คือความตายของจิตวิญญาณของเราก็จะผ่านไปก็คือเราไม่ตาย
So that's the first one.
นั่นคือเทศกาลและนั่นคือความหมายของเทศกาล
The second one is called the Feast of Unleavened Bread.
อันที่สองก็คือถือเรียกว่านี่เทศกาลของ unleavened bread หมายถึง bread ขนมปังที่ไม่ได้ใส่ผงฟูคือยีสต์
So as the Hebrews are leaving Egypt, they were given an instruction.
คำหมายก็คืออะไรความหมายคือตอนนั้นที่ชาวยิวกำลังออกจากกรุงอียิปต์เนี่ยได้ถูกออกคือก็ได้ถูกบอกไว้ว่าทำอย่างไรบ้าง
Do not bake your bread with yeast.
ก็คืออย่าปิ้งอย่าเขาเรียกอะไรอย่าอบขนมปังอย่าทำขนมปังด้วยผงฟู
Because the yeast is used to make the bread rise so it's not flat.
ก็คือยีสต์เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ขนมปังฟู
But the allegory is that yeast represents sin in the spiritual world.
ในที่นี้ในความหมายของจิตวิญญาณที่ถ่ายทอดออกมาก็คือว่าตัวยีสต์เนี่ยคือบาปคืออย่าเอาบาปมาใส่ให้มันฟูเฟื่องฟูติดไปด้วย
So this is pointing to that Jesus, the Lamb of God, lived a sinless life.
นั่นก็คือมาชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ก็คือเราได้เห็นรูปแบบแล้วพระเยซูคริสต์ได้ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีบาปเลย
So this instruction for them to go a week without leavened bread, but a week with unleavened bread, is for them to recognize that this Messiah was an innocent man without sin.
ก็คือเทศกาลความหมายนี้ที่ก็คือทั้ง7วันคืออาทิตย์นั้นเนี่ยอย่าทำขนมปังที่มีผงฟูมียีสต์แล้วก็อย่าทานขนมปังนั้นก็เป็นการเตือนให้ระลึกความทรงจำว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้ใสสะอาดและไม่มีบาปเลยที่มารับบาปให้เรา
So the third one is called the Feast of First Fruits.
อันที่3เทศกาลที่3ก็คือเทศกาลของผลแรก
So in the Natural world, the physical world,
ในโลกของปกติเราเนี่ย
it represents the first harvest of the fruits and vegetables.
เราจะมีเทศกาลของการที่เมื่อเก็บเกี่ยวผลมาก็จะเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวนั้น
But in the spiritual world, what it represents is that Jesus rose from the dead.
แต่ในนั่นคือความหมายที่ปรากฏในเนื้อหนังเนาะในโลกมนุษย์ แต่ว่าในความหมายของจิตวิญญาณแล้ว พระเยซูคริสต์ได้ฟื้นคืน
And because he rose from the dead, it represents that he was the first to do that.
ก็คือว่าพระองค์เป็นผลแรกที่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย และเป็นผลแรกและผู้แรกที่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย
And that all who believe in him will be the subsequent ones who will also rise from the dead. That means you and me who believe will also be risen from the dead, just like Jesus was.
พระองค์ก็ได้วางตัวอย่างไว้เป็นโมเดลนะตัวอย่างนั้นไว้เมื่อพระองค์ฟื้นคืน ผู้ถัดมาก็คือพวกเราก็สามารถจะฟื้นจากความตายนั้นได้
Now, 50 days after the Feast of the Unleavened Bread,
เดี๋ยวสรุปก่อนนะเทศกาล Passover คือผ่านไปเนี่ย เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเทศกาล
So the Passover feast, the unleavened bread feast, and the first fruit feast all happened within 1 week of each other.
So ก็คือในอาทิตย์ใน 7 วันที่พูดถึงเนี่ยก็มีเทศกาล 3 เทศกาลเกิดขึ้นใกล้เคียงกันไปเลย ก็คือเทศกาล Passover ไม่ทานขนมปังผงฟูแล้วก็ First Fruit ส่วนเทศกาลถัดไปเนี่ยก็คือ 50 วันหลังจากนั้นก็จะเป็นเทศกาลเพนทคอส
Now, 50 days after that, now comes the fourth one, which is Pentecost.
ก็คือเทศกาลที่ 4 50 วันหลังจากเทศกาล 3 เทศกาลใน 7 วันที่พูดถึง
And what happened on the day of Pentecost?
แล้วเกิดอะไรขึ้นในเทศกาลเพนทคอส
So on the day of Pentecost is when there was an outpouring of the Holy Spirit, and the people in the upper room were speaking in tongues, and they were started preaching, and that's when the church started.
ก็คือเทศกาลเพนทคอสเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เป็นเหตุการณ์ที่เริ่ม church ก็คือเริ่มพวกเราทั้งหลายให้เป็นผู้ติดตาม เทศกาลนั้นก็ตอนที่พระเจ้าส่งพระวิญญาณลงมาแล้วก็มีการ speak tongue พูดภาษาแปลกๆ และก็เริ่มมีการก่อเกิดการเทศนา และมีผู้รับบัพติศมาในวันนั้นเลย แล้วก็ก่อเกิดเป็นคริสตศาสนาขึ้นตรงนั้น
Now, those four feasts all occur in the spring, in the Israeli springtime.
ในเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงฤดูที่เขาเรียกว่า spring ก็คือว่า ฤดูใบไม้ผลิ
So the Bible is based on not the Western calendar.
ซึ่งตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับมาตรฐานสากลของปฏิทินเลย มันเป็นปฏิทินของชาวยิวชาวอิสราเอล
And it's not based on the Thai calendar.
มันไม่ได้อยู่ในปฏิทินไทย แล้วก็มาอยู่ในฤดูต่างๆของที่อื่นอยู่ที่อิสราเอลเท่านั้น
And it's not based on the Muslim calendar.
คือไม่ได้อยู่ในปฏิทินของศาสนาใดเลย ไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือเป็นมุสลิม
It's based on the Jewish calendar.
แต่มันอยู่ในปฏิทินของศาสนายิว
So as Christians, we should really be paying attention to the Jewish calendar.
เพราะนั้นชาวคริสเตียนชาวคริสต์เนี่ยจะตามปฏิทินไหน ข้อแนะนำควรจะศึกษาปฏิทินของชาวยิวเพราะว่าทุกอย่างมันเกี่ยวคล้องกับพระเจ้าองค์เดียวกัน พระเยซูคริสต์เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รับพระเยซูคริสต์เท่านั้น
Now listen carefully.
ให้เราฟังดีๆ
There's three more feasts.
แล้วก็มีเทศกาลอีก3เทศกาลอันนี้4ไปแล้ว
And they happen to occur at the end of the Jewish year.
ส่วนเทศกาลที่จะเกิดขึ้น3เทศกาลที่จะพูดถึงนี้จะเกิดขึ้นปลายปี
Now, the fifth one is called the Feast of Trumpets.
เรียกว่าเทศกาลของการเป่าแตร
This has not been fulfilled in Jesus yet.
แต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในพระเยซูคริสต์ในที่นี้หมายถึงว่าเทศกาล3เทศกาล4เทศกาลที่เกิดขึ้นเนี่ยได้มีการรีวิวเปิดเผยพระเยซูคริสต์เนาะก็คือเทศกาลที่1เมื่อ Passover ก็คือว่าพระเยซูคริสต์ได้สละเลือดเทศกาลที่2 Unleavened Bread ก็คือพระองค์เนี่ยไม่มีบาปเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ส่วนอันที่3ก็คือพระองค์ฟื้นคืนชีพก็เกิดเป็น first fruit เพราะพระองค์เป็น first fruit เป็นผลแรกที่ฟื้นจากความตายพอมาเทศกาลที่4ก็คือการได้รับพระวิญญาณตรงนี้แล้วทุก church ก็เกิดขึ้นก็คือพวกเราเกิดขึ้นแต่ถัดไปในเทศกาลที่5 6 7เนี่ยยังไม่ได้ปรากฏในพระเยซูคริสต์ซึ่งเดี๋ยวเราฟังแล้วเราจะเข้าใจเอง
So the last three occur at the end of the Jewish year.
และเทศกาล3เทศกาลที่เหลือเนี่ยก็เกิดขึ้นปลายปีของปฏิทินของชาวยิว
And the last three fulfillments of them will occur at the end of the age.
ก็คือกำลังรออยู่ใน สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เขาเรียกว่ามันเป็นยุคสุดท้าย
Okay, so the fifth one is called the Feast of Trumpets.
ก็คือเทศกาลเป่าแตร
And this is going to be fulfilled when there is what we call the rapture of the church.
ก็เหตุการณ์นี้เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่าเนื่องจากอ่านพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษมาก็เลยจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อของภาษาไทยหรือเทศกาลชื่อภาษาไทยเราต้องไปค้นเติมอีกหน่อยเนาะแต่อย่าตัดสินกันเวลาที่แปลเราก็จะต้องแปลคือส่วนมากก็จะเอาออกมาเพื่อให้เราสามารถรับการถ่ายทอดได้แต่คำบางคำเนี่ยมันไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรอย่างเทศกาลเป่าแตรเราต้องไปดูเองถ้าหาได้จะเขียนไว้ให้ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นในเรื่องของเทศกาลที่มีเสียงแตรเนี่ยเป็นเทศกาลตอนยุคสุดท้ายเมื่อเราจะถูกรับกลับขึ้นไปที่เราเรียกว่า rapture
After the rapture of the church, there's 7 years left for the end of human government.
และเมื่อเทศกาลเสียงแตรนี้เกิดขึ้นเมื่อเราถูกรับกลับไปผู้เชื่อเนี่ยมันก็จะเป็นปีแรกเริ่มวันแรกคือเริ่มปีแรกของ7ปีสุดท้ายของการปกครองของมนุษย์
The sixth feast is called the Day of Atonement.
ส่วนเทศกาลที่6ก็คือเทศกาลของการชดเชยชดใช้
And that lines up perfectly with the second coming of Jesus, which will happen at the end of the tribulation.
ก็จะเป็นตอนที่พระเยซูคริสต์ได้กลับมาตอนสุดท้ายคือกลับมาเหยียบแผ่นดินโลกอีกครั้งหนึ่ง
So I don't know what year the rapture will occur.
เราไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะถูกรับกลับไปคือ rapture เนี่ยเมื่อไหร่
But it's 100% certain it will happen on the Feast of Trumpets.
แต่คือเราไม่สามารถบอกหรือการันตีอะไรได้แต่ที่แน่นอนที่พูดได้ก็คือมันจะอยู่ในเทศกาลของเสียงแตรนี้
And I don't know when Jesus is coming back.
และเราก็ไม่รู้อีกว่าเมื่อไหร่ที่พระเยซูคริสต์จะกลับมา
The true Messiah, that is.
ก็คือหมายถึงพระผู้ไถ่ที่แท้จริงของเรา
But he will come back on the Day of Atonement.
พระองค์จะมาในวันที่เรียกว่า The Day of Atonement ก็คือวันชดใช้ชดเชย
And then the seventh feast is called the Tabernacle of Booths.
ส่วนเทศกาลที่ 7 เรียกว่าคือคำว่า Tabernacle ก็คือเหมือนวิหารเต็นท์ที่ชาวยิวได้สร้างไว้เป็นวิหารเนาะ
And that represents when God himself will live with human beings.
ก็คือ เมื่อพระเจ้าของเราได้มาอยู่กับเราจริงๆ ก็คืออยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่กับเรา
And
จริงๆ
it's referred to as the millennial reign or the 1,000-year reign of Jesus Christ.
ซึ่งก็คือช่วง 1,000 ปีที่พระเยซูคริสต์จะมาปกครองและอยู่กับเรา
Which will happen immediately after the tribulation or immediately after the end of the human age.
ซึ่งมันเกิดขึ้นทันทีเมื่อยุคสุดท้ายจบสิ้นลง ก็คือถัดไปเลยจากการมาเทศกาลที่ 6 แล้วก็เทศกาลที่ 7 เมื่อทุกอย่างได้ถูกชะล้าง และเทศกาลที่ 7 การปกครองก็เริ่มขึ้น นี่ก็คือเป็นเรียกว่าการจบสิ้นของมนุษยชาติแล้ว
So there are so many signs and prophecies about Jesus and the Messiah.
มันมีหมายสำคัญเนาะ มันมีเหตุการณ์และสัญลักษณ์หมายสำคัญเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้
There has never been so many fulfillments in one person like there has been in Jesus the Messiah.
มันไม่เคยเลยที่จะมีประเภทที่บอกกล่าวคำทำนาย แล้วก็เกิดขึ้นเปิดเผยขึ้นได้อย่างชัดเจนและครบถ้วนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้มาปรากฏและเปิดเผย
Now, other messiahs will come.
ส่วนไหนเรียกว่าศาสนาอื่นแล้วกันที่ได้กล่าวว่ามันมีพระผู้ไถ่อีกคู่หนึ่งซึ่งจะมาก็จะมี
But they will be fake messiahs.
แต่ว่ามันไม่ใช่พระผู้ไถ่ที่แท้จริง มันแค่กล่าวไว้ที่เขากล่าวกันไว้
Like one of the major religions says they're expecting a Messiah, but that's not the real Messiah.
ซึ่งมีแน่นอนใครที่ฟังอยู่ที่รู้หรือเข้าใจศาสนาอื่นหรือเป็นศาสนาอื่นเองก็จะเห็นว่ามันมีกล่าวถึงการไถ่คือพระผู้ไถ่หรือพระผู้ช่วยให้รอดที่จะมาช่วยจริงๆแต่อันนั้นน่ะมันไม่ใช่
And again, look at the facts. Look at all the prophecies and all the signs that got in over thousands of years that get fulfilled in just this one person.
เพราะว่าเราก็อยากจะไม่ได้เรียกว่าท้าทายความจริงเนาะแต่มันเป็นลักษณะที่ว่าเราต้องเริ่มคือค้นหาความจริงและผู้ที่ไม่ได้เชื่อเนี่ยความจริงมันอยู่มันมีอยู่เปิดเผยให้เห็นอยู่แต่เราอาจจะยังไม่ได้ไปค้นหาหรือเรายังไม่ได้มีใจเปิดใจที่จะหาแสวงหาความจริงนั้นจริงๆเพราะไม่มีใครเลยที่ ที่ถ้าเราสังดูทุกอย่างแล้วเนี่ยจะตรงกับคำทำนายและจะเสริมคำทำนายจะเปิดเผยความจริงตั้งแต่แรกเริ่มมาจนถึงจบ
It's just remarkable.
แล้วมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก
Well, that's the teaching from today. We only covered one verse.
อันนี้ก็คือเราพูดในหนังสือยอห์นบทที่
<laughs>
5 ข้อที่ 1 เอง ซึ่งแจกแจงในเรื่องของฟีสออกมา ก็คืองานเฉลิมฉลองและความหมายของมัน
But we'll continue in our journey of chapter 5.
และเราค่อยมาเจอกันวิดีโอหน้าเพื่อจะต่อยังบทที่ 5 อยู่
We'll see you on the next video.
แล้วค่อยเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ